อาฉี ช่วงเวลาสุดท้ายของชีวิตเจ้า คนที่อยู่เคียงข้างเจ้า ในที่สุดก็เป็นข้า
地上千明，云窗栖居，得身在素净。落叶朱香，洞庭是阳波，月光彻底，算旋照山。早春如天地双千明，云窗栖居，得身在素净。落叶朱香，洞庭是阳波。
ข้าอยู่ได้ไม่นานแล้วสินะ
อย่าพูดเหลวไหล พักผ่อนให้สบายเถอะ
ร่างกายของข้า ข้าเองรู้ดี ไม่ว่าจะยังไง ก็จะไม่เหมือนอย่างในตอนนี้ เป็นยาพิษที่เจ้าวางสินะ
อย่าคิดฟุ้งซ่านสิ
เรื่องมาถึงตอนนี้ ไม่รู้ว่าตกลงยังมีอะไรที่เจ้าไม่กล้ายอมรับ ข้าไม่มีวิชาพลิกเรื่องร้ายให้เป็นเรื่องดีได้ ข้าแค่อยากตายอย่างเข้าใจ เจ้าไม่พูด ข้าก็ถือว่าเจ้ายอมรับแล้ว
หากเจ้าไม่คิดถึงเยี่ยนอินจืออยู่ทุกขณะจิต พกถุงหอมนี่อยู่ตลอดเวลา เจ้าก็คงไม่ป่วยถึงขั้นนี้หรอก
ที่แท้นี่ถึงเป็นต้นตอของสาเหตุ จัวเหวินยวน เรื่องของท่านพี่ ข้าเชื่อว่าเจ้าไม่รู้ แต่ทำไมเจ้าต้องทำร้ายท่านพ่อของข้า เหตุใดต้องผลักข้า ให้ไปสู่ความตาย เจ้าไม่เคยคิดถึงความผูกพันเมื่อครั้งยังเป็นเด็กหรือไง
เจ้าต่างหากที่ลืมความผูกพันในวัยเด็ก ข้าใช้ทุกวิถีทางเพื่อให้เจ้าสนใจ ตั้งตารอให้เจ้าหันมาสนใจข้าแค่สักครั้งหนึ่ง แต่เจ้าพุ่งเข้าหาเยี่ยนอินจือไม่หันกลับมา เจ้าต่างหากที่ลืมอดีตของพวกเรา เจ้าต่างหากที่บีบให้ข้าเดินมาถึงขั้นนี้
จัวเหวินยวนที่ข้ารู้จัก เป็นคุณชายที่สง่างามคนหนึ่ง รักความยุติธรรมและคอยช่วยเหลือคนอื่น เขาไม่ใช่คนอย่างในตอนนี้ ที่หลงไปผิดทางกระทำความผิดแต่กลับกล่าวโทษคนอื่น
จัวเหวินยวนที่เจ้ารู้จัก เจ้าเข้าใจเขาจริงๆเหรอ เจ้าสามารถเข้าใจเขาได้ไหม เจ้าทำไม่ได้ เจ้าเป็นคุณหนูของจวนไท่เว่ย ตั้งแต่เล็กท่านพ่อของเจ้าปกป้องเจ้า ท่านพี่ของเจ้าเอาใจเจ้า ตั้งแต่เล็กเจ้าเติบโตอยู่ทางชายแดนเหนือโดยไม่ต้องกังวลอะไร แต่ข้า ท่านพ่อของข้าก้าวพลาดไปก้าวเดียว ครอบครัวของเราทั้งหมดโดนเนรเทศออกจากเปี้ยนจริง โชคดีท่านอาข้าตั้งรากฐานได้มั่นคงในวังหลัง ไม่งั้นกระทั่งโอกาสที่ข้าจะได้กลับมาเล่าเรียนก็ยังไม่มี ข้าจำได้ชั่วชีวิต คนพวกนั้นที่คอยซ้ำเติม เล่นงานครอบครัวของข้าดูถูกข้า ข้าไต่เต้าขึ้นมาตามกฎที่มีอยู่ ค่อยๆไต่ขึ้นมาทีละเล็กทีละน้อย ไต่มาจนทุกคนเห็นความสำคัญของข้าทุกคนล้วนเคารพข้า ทั้งหมดเพื่อไม่ให้ถูกคนเหยียดหยามอีกเพื่อให้สามารถมีชีวิตได้อย่างผ่าเผย เพื่อวันแบบนั้นในอนาคต ยามที่เจ้าต้องการข้าข้าสามารถยืนเคียงข้างเจ้าได้อย่างกล้าหาญ อาฉี เจ้าคือขีดความอดทนของข้า ตั้งแต่เจ้ามาถึงเปี้ยนจริง ก็ทำให้แผนการของข้ายุ่งเหยิงข้าไม่เคยโทษเจ้าเลย ตอนที่อยู่ซีเจ้าข้าไกล่เกลี่ยกับท่านอามาตลอด พยายามปกป้องเจ้าอย่างเต็มที่ บอกว่าอยากแต่งงานกับเจ้า แต่เจ้าทำให้ข้า ผิดหวังซ้ำแล้วซ้ำเล่า ร่วมมือกับทุกคนหลอกลวงข้าครั้งแล้วครั้งเล่า เรื่องมาถึงขั้นนี้ ล้วนเป็นเจ้าที่เลือกเอง
น่าขันจริงๆ ข้ารู้จักกับเจ้า
落花含笑
กลับกลายเป็นเรื่องที่ข้าทำผิดพลาดที่สุดในชั่วชีวิตนี้
清风明月
ข้าจะตายแล้ว ตอนนี้ก็สมใจเจ้าแล้ว
思念你每一瞬息，
การสูญเสียเจ้า
刻在心底，忘却
เป็นความเสียใจที่สุดในชั่วชีวิตนี้
眼底风雨激情，深寂静，
แต่เมื่อเสียเจ้าไปแล้ว
咫尺天涯却是你。
ข้าก็จะไม่เกรงกลัวอะไรอีก
高悬星河之上，千言万语，一寸相思落成雨。哒啦哒啦哒哒哒。
อาฉี ช่วงเวลาสุดท้ายของชีวิตเจ้า
我愿
คนที่อยู่เคียงข้างเจ้า
一生的你，
ในที่สุดก็เป็นข้า
在这转身的距离，不忍唤醒你与我第二次相遇，你是否愿意？你是否愿意？我愿半生等待一生的你，是几旧梦中遗落的魂系，用我一生换一段情，你是否愿意？你是否愿意？